คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนสำหรับใครที่หมอยยังไม่ขึ้นมึงปิดไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกับช่องป๋าจอร์สพารวยกันอีกแล้วนะฮะ กับเกม Raider Janes Crypt of Fortune นั่นเองนะฮะ อ่า มากันเลยนะครับมา สำหรับวันนี้เนี่ยป๋าไม่มีอะไรมาก พอดีว่าป๋าเพิ่งดูแข่ง ที ไอ ไปใช่ไหมในเกม Dota ทู นะ แล้วป๋าอยากได้ skin น่ะ แล้วคือป๋าไปติดต่อคนใน Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาขาย skin ป๋าให้ป๋ามาเนี่ยสี่ร้อยบาทนะ Arcana เออเป็น Arcana ตัวหนึ่งสี่ร้อยบาท แต่พอดีป๋าแบบรู้สึกว่า ไอ้เฮียกูมีตังค์อยู่ร้อยหนึ่งกูก็อยากแบบ ไม่ได้มีตังค์อยู่ร้อยหนึ่งดิคือกูอยากซื้อร้อยหนึ่งอ่ะ ป๋าก็เลยจะเอาเงินร้อยหนึ่งเนี่ยมาปั่น เพื่อให้ได้สี่ร้อยบาทนะ ก็ชิวๆวันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแหละ เพราะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วอ่ะมาครับมา โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นมาร้อยห้าสิบสามบาทแล้วนะ โอ้ย ถือว่าเร็วมากเลยป๋ากดเล่นๆแป๊บเดียวเนี่ย ได้มาแล้วร้อยห้าสิบห้าบาทนะ เด็กๆหนูๆบางคนบอกเอ้ยมันปกติป๋ามันเล่นทีเป็นพันไม่ใช่หรอวะ ยอดแบบต้นทุนร้อยหนึ่งเนี่ยมันต้องได้พันหนึ่งดิ พอดีวันนี้มาชิวๆนะ ช่วงนี้ป๋าแบบไม่ค่อยลงคลิปนะ พอดีป๋าฝึกเล่นโดต้าอะไรเงี้ยสนุกอ่ะ เออ มีตัวใหม่มาด้วยนะ เห็นก็บอกโกงมากเลยป๋าก็ลองเล่นดูแล้วก็งงๆอยู่อะอะไรเนี่ย deny creep last creep อะไรวุ่นวายมากเลย แต่ก็เฮ้ยมันสนุกเว้ย ช่วงนี้อะไรแบบไม่ได้มาทำคลิปให้เด็กๆหนูๆทั้งหลายได้ดูเลยเนี่ยป๋าก็ต้องขอโทษไปด้วยนะพอดีติดเกมอ่ะเข้าใจป่ะ อ่า โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทแล้วนะป๋าจะได้ skin Arcana เท่ๆมาแล้ว อ่าสองร้อยสิบสองบาทแล้ว โอเค ใช้ได้เลย ครึ่งทางจากที่ป๋าตั้งใจนะ big win ครับ big win big win นะฮะ big win big win อยู่ที่เก้าสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะอ่าโอเคครับผม อ่ามาบวกกันต่อเลยนะ ป๋าจะเอา skin ให้ได้อะ ตอนนี้สองร้อยสิบสี่บาทนะครับ ยังไงเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ขึ้นสามร้อยแล้วชิวๆยังไงวันนี้เรามาชิวๆอยู่แล้ว เล่นแบบ สั้นๆ ไม่น่านานมากหรอกมันสี่ร้อยเอง ไม่น่าเกินสิบนาทีอ่ะเออป๋าก็กดไปเรื่อยแหละเดี๋ยวมันก็ได้เอง อ่าตอนนี้เริ่มโดดแล้วเริ่มโดดแล้วอยู่ที่ร้อยเก้าสิบแปดนะ โอเค ยอมยอมไปก่อนยอมยอมไปก่อนมันต้องลงทุนนะ ของอย่างนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมเดียวเว็บเดียวกับป๋าก็ตามไลน์แอดด้านล่างมาเลยนะ เว็บ ufa ศูนย์เก้าหกนะ ยังไงครับเว็บนี้ก็เล่นเว็บเดียวกันจะได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้ห่างไกลกันมากเป็นคนกันเองเล่นที่เดียวกันอะไรอย่างงี้ มัมมี่มาสองแล้วมัมมี่มาแค่สองนะโอเคสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปแรกนะก็สำหรับเกมนี้นะเกม Raider Janes เนี่ย หัวใจหลักของเกมนี้ก็คือ free spin นะ แล้วก็ไอสิ่งที่ต้องรู้ก็คือมันจะมีน้องเจนโผล่มาใช่ไหมไออีแม่หนูใส่หมวกเนี่ยเออ น้องเจนเนี่ยเวลาปรากฏตัวขึ้นเนี่ยจะเกิดการคูณ เนี่ยเห็นไหมคูณสี่ใช่ไหมอ่าพอคูณสี่ปุ๊บมันก็จะนับใหม่จนกว่าจะมีเจนมาอีกก็กลับมาเป็นคูณหนึ่ง ยกเว้นในโหมด free spin ในโหมด free spin เนี่ยตัวคูณจะค้างไว้มันจะบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีบวกคูณสิบสองได้เยอะมากเลยเอามามานะครับ big win นะผม big win ครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์นะโอ้โหเฟียวงอสัตว์ ตอนนี้ป๋าได้มาทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วนะฮะจากต้นทุนหนึ่งร้อยนะเล่นแต่ละสี่บาทนะ ช่องป๋าเล่นเน้นเล่นชิวๆนะไม่เน้นแจ็คพอตใหญ่อะไรมากเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าแบบเฮ้ยบางทีแบบมันไม่ต้องการอะไรเยอะเราก็แค่หาเงินใช้นะหาเงินเติมเกมหาเงินกินข้าวหาเงินไปสาวไปดูหนังอะไรก็ว่าไป ไม่ต้องใช้เงินเยอะมากหรอกก็แบบห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งพอแล้วสุดๆก็สามสี่พันน่ะอ่าแต่แบบ มันไม่จำเป็นต้องได้เยอะเว้ย ขอแค่แบบเราเล่นตามต้นทุนน่ะ ใครต้นทุนเยอะอยากได้เยอะอ่ะก็เรื่องของเขาไปแต่ป๋าเนี่ยจะเล่นอย่างนี้ ต้นทุนน้อยๆเล่นก็ได้แบบพอกินพอใช้สิบเท่าแค่นี้พอ อ่ะอย่างถ้าสมมติถ้าป๋ามีต้นทุนเยอะอ่ะลงหมื่นหนึ่งเล่นให้ถึงแสนก็เป็นเรื่องปกติถูกป่ะแต่นี่ป๋าต้นทุนร้อยหนึ่งได้พันหนึ่งก็ดีแล้ว อย่างวันนี้เนี่ยมาชิวๆสี่ร้อยพอ หรือถ้าแบบได้มากกว่านี้หน่อยก็ก็เอาอ่ะเออ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่สามร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วนะฮะโอเคฮะอ่า มาครับมาครับเจนออกนะเป็นคูณสองแล้วก็มาแค่นั้นแหละกลับมาคูณหนึ่งอ่าไม่ได้อยู่ในโหมด free spin นะมันก็จะไม่คูณ ไม่ใช่ไม่คูณมันจะแบบคูณมันจะ reset อ่ามันจะไม่ใช่แบบคูณค้างไว้แล้วทบไปทบไปเรื่อยๆนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเล่นเนี่ยเดี๋ยวพอได้ free spin ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นพร้อมกันเลยว่าไอ้ตัวคูณเนี่ยมันจะค้างไว้แล้วทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะสำหรับเกมนี้นะ Raider Janes นะ ก็มาเล่นกันได้นะเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่า ป๋ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วมันเข้าใจไม่ยาก แล้วแบบรู้สึกว่าโอกาสลุ้นโอกาสอะไรมันมันได้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละมาละมัมมี่สองมัมมี่สองตัวที่สามจะออกหรือเปล่าอ่าเผื่อใครยังไม่รู้นะมัมมี่อ่ะถ้าได้สามตัวก็คือเราได้สิบ free spin เลยนะฮะหรือถ้าได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นสิบสองแล้วก็สิบหกสิบแปดเป็นเลขคู่ขึ้นไปตามจำนวน และในระหว่าง free spin น่ะถ้าเราได้มัมมี่ซ้ำอีกมันก็จะเป็นฟรีในฟรีใน free spin ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยย้อนไปดูคลิปเก่าของป๋าได้นะมีคลิปอยู่ฟรีในฟรีนะ อ่าครับผมตอนนี้อยู่ที่สามร้อยสิบสองบาทนะป๋าบวกต่อนะไปครับไป บวกครับบวกกดเรื่อยๆนะ เป้าหมายในวันนี้ไม่ได้ไปไกลเยอะตอนนี้สามร้อยใช่ไหมอีกแค่ร้อยเดียวเอง อ่ามาแล้วครับมัมมี่มัมมี่สองแล้วก็มาแค่กูแค่สองแค่นั้นแหละไอชิบหาย แน่ มีให้ลุ้นอีก ยังไงครับมาไม่มีนะครับแล้วก็มาให้ลุ้นอีกแล้วจะออกไหมไม่ออกเดี๋ยวมีลุ้นอีก อ่าฮะป๋าโคตรชอบเลยจังหวะเฮียเนี่ย เอางานแล้วครับมัมมี่สามตัวครับมัมมี่สามตัวมาแล้วตัวที่สี่ออกหรือเปล่าไม่ออกนะครับโอเคเรียบร้อยมัมมี่สามตัวสิบ free spin นั่นเองนะวู้ฮู้ อ่าสิบ free spin มาแล้ว เดี๋ยวรอดูได้เลยเวลาเล่นเนี่ย มันจะเป็นสิบ free spin อ่าน้องเจนมาแล้วน้องเจนคูณสาม หลังจากนี้ปุ๊บตัวคูณจะค้างไว้ไม่หายไปไหน พอเจนออกอีกมันก็จะคูณไปอีกนะรอดูรอดูอ่าเจนมาอีกแล้วนี่ครับผมคูณสี่ครับมันจะบวกไปเรื่อยๆเห็นไหม อ่ามาแล้วครับมาครับคูณสี่เป็นสี่บาทนะพอได้แค่บาทเดียวนะครับผมอ่า ได้มาครับสองบาทนะผมมาอีกครับ สองจุดสี่ บาทนะยังเหลือ free spin อีกหกครั้งนะครับน้องเจนมาอีกคูณห้านะครับผมมา มาครับว่าวครับไม่เป็นไรครับว่าวอีกแล้วครับกูเริ่มจะเป็นไรแล้ว อ่ามาอีกสิบบาทนะฮะขนเจนมาอีกคูณหกครับผม โอเคคูณหก สามสิบแปดบาทนะครับโอเคครับผม เหลือ free spin อีกสองครั้งนะ อ่ามาอีกแล้วนะครับสามสิบเอ็ดบาทนะผม โอเคครับสามสิบเอ็ดบาทครับสามสิบเอ็ดบาท น้องเจนไม่ออกว้าวนะครับ สิบ free spin ได้ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะฮะอ่ากด collect เพื่อเก็บเงินได้เลย โอเค และในตอนนี้ป๋าก็มีเงินอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เกินจากเป้าที่ป๋าตั้งไว้ตั้ง เจ็ดสิบ บาท เพียงพบได้ free spin นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจของวันนี้แล้วนะ ภารกิจแบบง่ายๆ หาเงินซื้อ skin เกมนะ ยังไงก็ลองฝึกเล่นกันได้นะ Dota สนุก อ่า โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องป๋าจอร์สพารวย และถ้าอยากเล่นเกมเดียวกับป๋าเว็บเดียวกับป๋าก็สามารถ add ไลน์แอดด้านล่างได้ที่เว็บ ufa ศูนย์เก้าหก สำหรับคลิปต่อไปป๋าจะเล่นเกมอะไรต้นทุนเท่าไหร่ ก็ติดตามกันได้เลย <laughs>